สวัสดีครับวันนี้ก็มาแกล้งเกรียนนะครับไม่มีอะไรทำใช่ไหมครับ
อืม
แกล้งเกรียนนะ โหดโหด
เจาะ
ค่อยๆเข้าไปทีละคนนะนี่เป็นไงหนีถึงกันหนีอ่ะ เหนียวเอาจนมุมครับพี่น้องครับกระทืบ โอ้ยฟาดเข้าไปครับ ลันมัวโอ้วิ่งตามครับอย่างนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหอย่างนี้ต้องยำครับ มันจริงครับโอ้โหฟาร์ม โอ้โหไปแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเจ็บจังเลยโอ้เจ็บเจ็บจุงเบยโอ้ยโอ้ย โอ้เจ็บจุงเบย เราใช้ทางกัน เนี่ย โอ้ยจริงเลยอ่ะ
ตึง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 
ดิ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  นะครับการแกล้งของเราครั้งนี้นะเหมือนเขาอาจจะรู้ตัวครับ เฮ้ยมันรู้วะ ไม่รู้เหรอ เสร็จกูแล้วกูไปตุ๋ยตูดกัน โอ้โห พุ่งเข้าไปครับแรงจริงครับไปดีกว่า ทีนี้เอาแล้วโอ้โหโดนครับ คุณพัดโดนเหรอครับเนี่ย ไม่ไปเชื่อครับ โอ้ โอ้โหเจ็บจริงเลย เจ็บ เจ็บจริงเลย เจ็บจุงเบยเจ็บจุงเจ็บเจ็บจุงเบย ครับเราต้องค่อยๆกระทืบเข้าไปโอ้โหเจ็บจุงเบย
โอ้โหไข่ดาวเอื้อเอื้อ
โอ้โหภูเขาไฟพุ่งเลย เดินเข้าไปครับ โอ้โหเจ็บจุงเบยแล้วก็ฟันขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมขอ อ้าวอดอีกแล้วกูนะครับตอนนี้ก็ คุณทัดฆ่าได้2ตาย1นะครับส่วนผมก็ยังฆ่าไม่ได้ครับแล้วก็ยังไม่ตายครับแต่อีกฝั่งเสียเปรียบครับตาย3นะครับ
ที่ตายหนึ่งนี่ตกน้ำครับ
ตกน้ำ <laughs> อย่างฮาผมไปดีกว่าอันนี้ผมไม่เกี่ยวข้องครับผมไม่รู้เรื่องครับผมไม่ได้ทำครับคนดูเขาทำครับ
เฮ้ย แบบไหนวะ
เป็นไงอ่ะ อ้าวเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยตกน้ำตายห่าเลยสัตว์อ้าย
ตามมาตามทันเป้าเจอ skill ขาลาก
ไม่ทัน <coughs> ได้บังอาจมาทำกับข้าอย่างนี้นะ
เนี่
บังอาจมาทำกับข้า
ยสกัดอันติเสียวนะ
บังอาจมาทำกับข้าอย่างนี้ได้ยังไง มันเจ็บจุงเบยรู้ไหม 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 โอ้โหเสียทางเลย ยิงเข้าไปครับเต็มเต็ม ตายครับเสร็จครับผมได้หนึ่งตัวครับโอ้โหเจ๋งจริงๆครับ
โดน skill น้ำ
อ้าวโดน skill ตกครับ <laughs> แล้วตกครับแต่ละคนก็ตกไม่เท่ากัน
วิ่งเข้าไปโดนระเบิดปังกระเด็น
นะครับช่วงนี้อากาศร้อนๆหนาวๆนะท่านผู้ชมที่ กำลัง cast เกมกำลังทำอะไรอยู่ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
เราจะเป็นไก่ให้เขาฟันไปก่อนนะครับ
เป็นไก่ อุ้ยโอ้โหยังหนักอ่ะ โอ้โหเพิ่มครับ โอ้โหอย่างนี้ต้องอุ้มเต็มกำลังครับ ทำอย่างนี้มันเจ็บจุงเบย ทำอย่างนี้มันเจ็บจุงเบย นะครับข้าพเจ้าไม่เกี่ยวแล้วไม่รู้เรื่องครับมีเสียงเรียกจากสวรรค์นะช่างหัวมันนะ เราทำการตกลงออกไปนะ